คาเฟ่เงา เรื่องที่3กลุ่มแชท 404
คุณยังมีกลุ่มแชทเก่าๆ ที่ไม่ได้เปิดอ่านมานานไหม เพราะบางครั้ง สิ่งที่หายไปจากโลกจริง อาจยังออนไลน์อยู่ก็ได้
ผมชื่อบอส เป็นหนึ่งในเพื่อน5คนที่เรียนมัธยมด้วยกันมา บอส กาย แพร นิว แล้วก็มิน
พวกเราสนิทกันมาก หลังเรียนจบก็ยังคุยกันในกลุ่มไลน์เดิมที่ตั้งชื่อไว้ว่า ห้อง 404 ห้องเรียนสุดท้ายของพวกเราก่อนแยกย้าย
ชื่อห้องนั้นตอนตั้งก็ดูเท่ดี 404 not found แต่ตอนนี้มันกลับมีความหมายแปลกๆขึ้นมา เพราะหนึ่งในพวกเราไม่อยู่แล้ว
มินเสียชีวิตเมื่อปีก่อน จากอุบัติเหตุรถชนตอนกลับจากเที่ยวต่างจังหวัด
วันนั้นเราทุกคนไปงานศพกันหมด หลังจากนั้นกลุ่มก็เงียบลง เหมือนทุกคนยังทำใจไม่ได้ ไม่มีใครกล้าลบชื่อมินออกจากกลุ่ม เพราะรู้สึกเหมือนยังมีเธออยู่ตรงนั้น
เวลาผ่านไปเกือบปี คืนหนึ่ง ตอนตีหนึ่งกว่าๆผมกำลังนั่งทำงานอยู่ในห้อง เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นจากมือถือ ข้อความจากห้อง 404 มิน คิดถึงนะ
ตอนนั้นผมนิ่งไปหลายวินาที ใจเต้นแรง มือสั่นจนพิมพ์แทบไม่ถูก
แพรพิมพ์กลับทันที ใครแกล้งเนี่ย มือถือมินอยู่กับแม่เธอไม่ใช่เหรอ
ไม่มีใครตอบ สักพักต่อมามีข้อความอีกบรรทัดหนึ่งโผล่มา
มิน อย่าลืมสัญญาที่พวกเราจะไปเที่ยวด้วยกันอีกครั้งนะ
ทุกคนในกลุ่มเริ่มพิมพ์รัวๆ มีทั้งด่าคนแกล้ง มีทั้งคนกลัว แต่สิ่งที่ทำให้เราทุกคนหยุดพิมพ์พร้อมกัน คือภาพถ่ายที่ถูกส่งเข้ามา
เป็นรูปพวกเรา5 คนในวันไปทริปทะเลเมื่อ2 ปีก่อน แต่ในรูปนั้น มินยืนอยู่ตรงกลาง ยิ้มอยู่ และด้านหลังของพวกเราทั้งหมดมีเงาอีกเงาหนึ่งที่ไม่ใช่ใครเลย
วันต่อมาผมลองโทรหากาย เขาบอกว่าเมื่อคืนหลังข้อความนั้น เขาได้ยินเสียงแจ้งเตือนอีกครั้ง ตอนตี 3
มีข้อความใหม่ขึ้นมาว่า มิน อย่าเปิดกล้องนะ ฉันยังไม่พร้อมให้เห็น
กายคิดว่าคงมีใครแฮ็กบัญชี เลยกดรายงานบัญชีของมินไป แต่ระบบแจ้งกลับว่า
บัญชีนี้ถูกระงับตั้งแต่ 11 เดือนที่แล้ว
3 วันต่อมา เราทุกคนตกลงกันว่าจะวิดีโอคอลกลุ่มเพื่อพิสูจน์ให้แน่ชัด
ผมจำได้ดี ตอนนั้นเวลา 2 ทุ่มตรง ชื่อของมินปรากฏขึ้นในห้องแชท พร้อมปุ่มกำลังเชื่อมต่อ ไม่มีใครพูดอะไร เสียงในสายเงียบสนิท
สักพัก ภาพเริ่มปรากฏขึ้น มืด มัว แต่เรารู้ทันทีว่า นั่นคือห้องของมิน
เตียงเดิม ผ้าม่านเดิม แม้แต่ตุ๊กตาหมีที่เราเคยให้เธอในวันเกิด ก็ยังวางอยู่ตรงหัวเตียง
แพรถามเสียงสั่น มิน นั่นเธอเหรอ
ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงหายใจเบาๆแทรกเข้ามาในไมค์แล้วกล้องก็เริ่มหมุนช้าๆ เหมือนมีใครถือมันไว้
ภาพแพนไปทางโต๊ะเครื่องแป้ง ที่กระจกบานนั้น มีเงาผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ในท่าก้มหน้า และชั่ววินาทีเดียว เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาขาวโพลน จ้องตรงมาที่กล้อง
เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากทุกคนในสาย จากนั้นสายก็หลุด มือถือของเราทุกคนดับพร้อมกัน วันรุ่งขึ้น เมื่อถือของผมเปิดไม่ติด ผมเอาไปให้ร้านซ่อม ช่างเปิดฝาหลังแล้วเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดว่า พี่ครับ แปลกมากเลยนะ มือถือพี่ไม่มีซิม แล้วก็ไม่มีเมมการ์ด แต่ในเครื่องมีวิดีโออยู่ไฟล์หนึ่ง
ผมให้เขาเปิดวิดีโอดู เป็นภาพผมเอง นั่งอยู่บนเก้าอี้ในห้องที่มืดสนิท และข้างหลังผม มีเงาผู้หญิงยืนอยู่กำลังเอื้อมมือมาจับไหล่
เสียงผู้หญิงกระซิบว่า อย่าลบฉันออกจากกลุ่มนะ
ตั้งแต่นั้นมา กลุ่มห้อง 404 ยังคงอยู่เหมือนเดิม ไม่มีใครกล้ากดออก แต่ที่แปลกคือ ตอนนี้รายชื่อสมาชิกในกลุ่ม ไม่ใช่ 5 คนอีกแล้ว มันขึ้นว่า สมาชิกทั้งหมด 6 คน
เห็นข้อความฉันไหม
คุณกำลังฟังกลุ่มแชท 404 ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมปิดไฟและฟังเรื่องต่อไปนะคะ